นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช่นเคยนะ หายหน้าหายตาไปนานนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกนะครับ ตามล่าปลาค้าวอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่เจอตัวนะ <laughs> แห้วนะครับ ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะว่าจะพยายามหาตัวปลาค้าวนะครับ ไซส์ใหญ่นะมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็มาติดตามชมดูนะครับ ว่าจะมีผลงานมาให้เพื่อนๆดูไหมนะครับ ก็วันนี้ก็เข้าหมายมาประมาณบ่าย 3แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เท่าที่เคยตกได้นะครับ มันก็ชอบกัดช่วงประมาณบ่าย 3 โมง 4 โมงประมาณนี้นะ ไม่เกินนี้นะครับป่ะลุยกันเลยนะครับ ก็ก่อนตกปลานะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์ให้เพื่อนๆชมก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจาก ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ มี คำถามนะ มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ <laughs> ก็ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อุปกรณ์ในการใช้ตกปลาค้าวของผมนะว่าเป็นคันเวทเท่าไหร่นะครับ เป็นรอกอะไรนะครับ เป็นสายPE อะไรนะครับ ก็รอกที่ใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรอก Daiwa นะครับ Daiwa Steez นะครับ HLC นะก็ เป็นรอกสำหรับ งานชะโดนะ ถ้าส่วนมากที่เพื่อนๆเขาเอาไปเล่นกันนะครับ ก็เป็นรอกที่ใช้ สำหรับตีเหยื่อหนักๆนะ ก็เหมาะนะครับกับการเอามาตีกระดี่นะครับ 20 กรัม 25 กรัมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ 14 กรัมก็ตีได้นะครับ ตีได้สบายเลยนะครับ ส่วนคันก็เป็นคัน Blazon นะครับ เวทสายอยู่ที่ 10-20 นะครับ ก็ตีเหยื่อสูงสุดได้ประมาณ 25 กรัมนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ก็ ตรงงานเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้กระดี่ 14 กรัม 18 กรัม 25 กรัม ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ส่วนสาย PE ด้านในเป็นสาย PE P3 นะครับ ของ สายญี่ปุ่นนะ ลืมยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ยี่ห้อสายให้นะครับ ก็เหนียวใช้ได้เลยนะครับ ที่ผมใช้สาย PE 3นะมันมีเหตุผลนะครับ เพราะว่า เวลา เหยื่อติดนะครับ ติดสวะหรือว่าติดตออะไรประมาณนี้ผมสามารถดึงให้สายช็อคหรือสปิดลิงหรือตะขอนะครับ เหยียดไปเลยนะครับ สายมันจะได้ไม่ขาดนะครับ เพราะว่าแม่น้ำมูลนี่สวะเยอะนะครับ พวกตอพวก กิ่งไม้นะครับที่อยู่ ใต้น้ำนะครับ มันเยอะนะครับ ก็ เลยต้องเลือกใช้สายที่ค่อนข้างที่จะดีหน่อย แล้วก็เหนียวนิดนึงนะครับ เป็น PE 3 ถัก 4 นะตัวนี้นะครับ ก็ ส่วนสายหน้านะครับ สายช็อคนะครับ ผมเลือกใช้ สายหน้า 30 ปอนด์นะสายหน้าที่ผมตีปลาช่อนนะครับ ก็ ถ้าติดต่อนะส่วนมากที่ผมดึงดูนะครับ ส่วนมากสายช็อคจะขาดนะครับ สาย PE ไม่ขาดนะครับผมเคยใช้สายเล็กกว่านี้นะครับเป็นสาย PE 1 PE 2 ประมาณนี้นะครับเวลาที่มันติดต่อนะครับอยู่ไกลๆนะเวลาเราตีออกไปนะครับเพราะว่ากระดี่20 กรัมกระดี่18 กรัมหรือ14 กรัมนะครับมันตีออกไกลนะครับประมาณ60 เมตรเลยนะครับ70 เมตรเลยนะครับบางทีนะครับทีนี้ เวลามันติดต่อนะครับ เราดึงนะครับ ดีไม่ดีสายขาด ไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับเสียดายสายนะครับส่วนกิ๊บผมใช้เป็นกิ๊บ BPO นะครับเบอร์ 2นะตัวนี้นะแล้วก็ มีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มา แนะนำนะครับว่า ให้ใช้ตะขอ single hook นะครับ ผมก็เลยเลือกใช้ตะขอแบบนี้นะแทนนะครับเพราะว่ากันการติดต่อนะครับติดสวะใต้น้ำได้ดีนะก็ลองตีดูแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะ เวลามันติดแล้วดีดๆมันก็หลุดนะครับแต่ว่าผมไม่ใส่ข้างหลังนะ ผมใส่แค่ ตะขอท้องนะครับด้านหลังเอาออกเลยนะครับเพราะว่าเท่าที่ test action ดูนะครับ ไม่ใส่ตะขอหลังนะ action กระดี่มันจะสวยกว่านะอันนี้เป็นกระดี่ Super Shad นะครับ ของไทยนะวันนี้จะลองใช้กระดี่ของไทยดูนะครับตัวนี้ได้มาราคา150 บาทนะถือว่าแพงเหมือนกันนะครับก็ถ้าขาดวันนี้ก็ เจ๊ง นะครับขาดทุนนะก็น่าจะครบหมดแล้วนะสำหรับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ตกนะผมจำไม่ได้นะครับ หลายๆคอมเมนต์นะครับที่เพื่อนๆคอมเมนต์มานะแต่ผมก็ตอบให้หมดแล้วนะแต่ว่า ว่าจะทำคลิป ตอบเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะแต่ว่ากลัวมันเสียเวลานะครับก็ มาแนะนำนะครับนิดหน่อยๆนะก่อนตกปลานะครับ อ่ะก็มาชมผมตกปลาเลยดีกว่านะเสียเวลานะครับ เพราะว่ามีเวลาน้อยนะครับจะตีสัก2 ชั่วโมงนะไม่เกินนี้นะครับถ้าไม่เจอตัวก็กลับบ้านนะ <laughs> ถ้าเจอตัวก็ได้มีคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ สักตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะลงให้เพื่อนดูนะครับก็ถือซะว่ามาแนะนำอุปกรณ์การตกปลาค้าวของผมให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับอ่ะนะครับพูดมากนะเสียเวลานะไปตกปลาดีกว่านะครับ ก็ test action แล้วนะครับกระดี่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ action ดีนะครับสั่นแรงนะ คล้ายๆกระดี่ไก่ชนเลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า งานไทยกับงานจีนนะครับ กระดี่งานไทยค่อนข้างที่จะ action ดีกว่านะครับ ก็กรอช้าๆนะครับแค่นี้นะเหมือนเดิมนะครับ นู่นนะ <laughs> ปลาค้าวนะครับ ขึ้นใส่เลยนะ แต่ก็ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าพี่แกไม่กัดนะ ตีให้ตายแกก็ไม่กัดนะครับ ก็แล้วแต่วันนะบางวันหมานก็โดนนะครับบางวันไม่หมานก็แห้วนะ <laughs> มีอยู่แค่นี้ นะครับ ตกปลานะครับเรื่องปกตินะครับ มันขึ้นอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ไม่ต้องตีไกลนะ ตีเลยจากที่มันขึ้นไปสัก 4-5 เมตรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กรอกลับมานะครับ ให้ผ่าน จุดที่มันขึ้นนะ ช้าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันกัดมันก็คือกัดเลยนะ ถ้าไม่กัดก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากนะ ก็อีกเทคนิคนะครับ กรอนะครับ เก็บสายนะครับ แล้วก็หยุดนะครับ ให้เหยื่อมันถึงพื้นนะครับ แล้วก็กลับมาอีกนิดนึงนะครับ ช้าๆนะครับ แล้วหยุดนะ ประมาณนี้นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะกัดช่วงเรากรอเก็บนะครับ ประมาณนี้นะ ที่เคยโดนนะครับ ก็จะประมาณแนวๆนี้นะครับ เหยื่อมันขึ้นจากพื้นมานิดเดียวนะครับ ปลากัดเลยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ เผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยตกปลาค้าวได้นะครับ อันนี้จากประสบการณ์นะครับ ที่ผมตกโดนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อ่ะนะครับ ก็หลังจากที่ ยืนตกอยู่สักพักนะครับ ก็ยังไม่มีตัวกัดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามันไม่กัดนะครับ ก็ย้ายนะครับ เพราะว่าปลาค้าวค่อนข้างที่จะกัดยากนิดนึงนะครับ ก็เดินลุยป่าเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าขอบของแม่น้ำมูลนะครับ ส่วนมากจะเป็นป่านะครับ ก็ ต้องหาช่องตีนะครับ ต้องหาช่องเล็กๆนะครับ ที่สามารถตีเหยื่อได้นะครับ ก็ มาเจออยู่ช่องหนึ่งนะครับ ประมาณพื้นที่ประมาณเมตร2เมตรประมาณนี้นะครับ ตีออกได้หน้าตรงหน้าเดียวนะ <laughs> ออกซ้ายออกขวาไม่ได้นะครับ แล้วก็ มี พุ่มไม้นะ อยู่ข้างหน้านะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะตีลำบากนิดนึงนะครับ
อ่ะนี่นะครับ ข้างล่างก็ เป็นหน้าผานะ <laughs> ลงไปตีไม่ได้นะครับ เพราะว่า เดินมาตีตรงป่านะครับ ก็จะลองตีดูสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ ว่าจะเจอตัวไหมนะครับ เพราะว่าผมเห็นปลามันขึ้นตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาชะโดหรือปลาช่อนนะครับ เห็นมันขึ้นจิบนะ แต่ไม่ใช่ปลาค้าวนะครับ ลองตีดูนะ อ่ะนะครับ ก็ในระหว่างที่ชมผมตกปลานะครับ ก็ผมก็จะพูดเหมือนเดิมนะครับ ก็ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามเรื่อยๆนะครับ ก็ ยังพูดยืนยันคำเดิมนะครับ ว่ามีความสุขนะครับ เวลาเห็นเพื่อนๆเข้ามาติดตามนะครับ ตอนนี้ก็ พันกว่าคนแล้วนะครับ <laughs> ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนๆเข้ามาติดตามได้ เป็นพันคนนะครับ ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า จะมีเพื่อนๆเข้ามาติดตามเยอะขนาดนี้นะแค่นี้ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนใหม่ด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามเรื่อยๆนะครับ ส่วนเพื่อนใหม่ที่ กำลังเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปสนุกๆนะ คลิปที่ ตกปลาไปด้วยนะครับ ก็ เสริมสาระไปด้วยนะ <laughs> เผื่อจะมีประโยชน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ หรือเพื่อนๆที่ยังไม่เคย ตกปลาได้นะครับ พวกปลาค้าวปลาอย่างเงี้ยนะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปตกปลาค้าวนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะ ก็ ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะ ก็ยังตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าเพื่อนจะคอมเมนต์อะไรมานะ <laughs> นะครับ ผมก็จะตอบหมดนะครับดูนะปลาบอนนะครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ ไม่ใช่ปลาค้าวนะครับ อย่างนี้น่าจะเป็น ปลาช่อนปลาชะโดบ่นะ น่าจะเป็นปลาชะโดนะ ครับ <laughs> เดานะ ผมก็มั่วไปนะ เพราะว่าถ้าปลาค้าวมันขึ้นเหมือนปลาสวายนะก็ คิดได้พอดีนะครับ <coughs> เพื่อนๆถามว่าปลาค้าวมันขึ้นยังไงนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามอยู่นะครับ ก็ปลาค้าวก็ขึ้นเหมือนปลาสวายนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ มันขึ้นม้วนคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า เราจะมองเห็น ครีบนะครับของปลาค้าวนะครับ เป็นสีดำๆนะ ต่างจากปลาสวายนะครับ ปลาสวายมันก็จะออกสีส้มๆนะ สีแดงๆนะ ประมาณนี้นะ ออกส้มๆนะ เหลืองๆนะ ไม่มีสีแดงนะ พูดผิดนะครับ แต่ว่าปลาค้าวบางตัวนี่ มันขึ้นเสร็จมันตีน้ำนะครับ มันตีน้ำเสียงเพี้ยประมาณนี้นะครับ นั่นแหละครับปลาค้าวอันนั้นคือ 100% เลยครับ มั่นใจได้เลยว่าเป็นปลาค้าวนะครับ ก็ ตีใส่เลยนะ <laughs> ถ้ามันกัดก็ได้ตัวนะ ถ้ามันไม่กัดก็แห้วนะ <laughs> มีอยู่แค่นั้นนะครับ มันไม่ได้กัดง่ายๆนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกไว้นะครับว่า ปลาค้าวมันไม่ได้กัดง่ายๆนะ มันไม่เหมือนปลาช่อนนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะ ก็ หลังจากที่ลงคลิปไปนะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ คอมเมนต์มาว่า ยังไม่เคยได้ตัวเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะ สำหรับเพื่อนๆที่ ยังตกปลาค้าวไม่ได้ตัวนะครับ ก็ขอให้มันหมานนะ ขอให้ได้ตัวเร็วๆนะ ก็อยู่บนหน้าผานะครับ สูงนะครับ 2-3 เมตรประมาณนี้นะ ถ้าเจอไซส์ใหญ่ก็ต้องลงไปเอานะ ถ้า ประมาณไซส์โลนะ โลกว่าประมาณนี้ก็น่าจะยกขึ้นมาได้นะครับ ถ้าไม่เจอปลาค้าวก็ปลาช่อนนะ <laughs> ขอให้เจอนะครับ <laughs> จะได้มีคลิปให้เพื่อนดูนะ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วนะครับ ที่ไม่ได้ลงไม่ได้ไปไหนนะครับ ตกปลาไม่ได้นะครับ <laughs> แห้วนะ ปลาไม่กัดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ กว่าจะเจอตัวหนึ่งนะกว่าจะได้คลิปมาลงนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ กว่ามันจะกัดเหยื่อทีหนึ่งนะ บางทีก็ มาตีตั้งแต่เช้านะครับ ตียันค่ำเลยนะ <laughs> ไม่ยอมกัดนะปลาอะไรมันก็ไม่กัดนะครับ ปลากดปลาอะไรก็ไม่เอานะก็แล้วแต่วันนะครับ วันไหนที่ปลาไม่กัดนะปลาอะไรมันก็ไม่กัดนะครับ ก็เงียบทั้งวันไปเลยนะครับ ปลาโฉบนะ ก็ข้อเสียของ ตะขอทางเดียวนะ เวลาปลาโฉบมันโฉบไม่โดนนะครับ มันไม่เหมือนสามทางนะ เมื่อกี้ปลาโฉบนะครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ อาจจะเป็นปลากดก็ได้นะครับ หรือเป็นปลาขาวอะ ใหม่ดิ แต่ส่วนมากไม่ค่อยเจอนะครับที่ปลาขาวมันกัดไม่โดนแล้วมันกัดซ้ำนะมันไม่เคยซ้ำนะครับ <laughs> มันไม่โดนแล้วมันหายไปเลยนะ ก็เสียโอกาสนะครับแต่ว่าก็ต้อง ใส่ตะขอทางเดียวนะครับเพราะว่าเหยื่อมันค่อนข้างที่จะมีราคานะ ถ้าไม่งั้นก็ ตีแป๊บเดียวนะครับ 2-3 ไม้ก็ ขาดแล้วนะ <laughs> ขาดทุนนะครับเจ๊ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวตีออกไปทางนี้ดีกว่านะ โดน ปลาขาวชัวร์นะครับแบบนี้นะ น่าจะไซโลนะครับ ไม่ไซโลก็ไซสองนะ ดินดุกๆนะครับเหมือนชะโดเลยนะ ปลาขาวหรือปลาชะโดวะ ปัญหาคือจะเอาขึ้นยังไงนะครับ นี่นะครับผมยืนอยู่บนหน้าผานะ <laughs> งานเข้านะครับ เข้าป่าไปแล้วนะ <laughs> ชะโดแน่นอนเลยนะอย่างนี้ โอ้ปลาช่อนหรือเปล่าวะ งูชะโดนะครับ งูดูไซส์นะ ไซส์โลกว่านะครับนู่นนะ ก็ <laughs> เอา เอาขึ้นมายังไงวะ เราจะลองยกดูนะครับ นี่นะลงไปเอาไม่ได้นะครับมันเป็นหน้าผานะอย่างลึกเลยนะครับ น่าจะยกได้อยู่นะครับ ขันกูจะหักบ่เนาะ นี่ เกือบ2 โลนะครับ นี่นะครับกัดตะขอทางเดียวนะครับ วัดทะลุข้างไปเลยนะครับ ทำแดดเดียวน่าจะได้นะ นี่นะ ทะลุข้างไปเลยนะครับ นี่กับชะโด แม่น้ำมูลนะครับ ไซส์สวยๆ นะครับ ก็ดีนะครับเจอไซส์นี้นะถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ผมน่าจะยกขึ้นมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าหน้าผามันลึกนะนู่นนะ ประมาณ2 เมตร 3 เมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะ ก็ได้ปลาชะโดนะครับไซส์สวยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะ <laughs> มาตกปลาค้าวนะครับเปิดเจอปลาชะโดนะผิดคิว นะครับก็ถือว่าไม่แห้วนะครับวันนี้นะ อ่ะก็ น่าจะเอาทำแดดเดียวนะครับตัวเนี้ยนะครับ
อ่ะนะครับก็หลังจากที่ ยืนตีย้ำไปสักพักนะครับก็ยังไม่เจอตัวปลาค้าวนะครับแต่ก็เห็นปลาขึ้นอยู่นะครับแต่ มันไม่กัด <laughs> นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ไปตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าปลาค้าวค่อนข้างที่จะกัดยากนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ต้องยอมแพ้ไปก่อนนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับเกมกีฬานะ <laughs> ในการตกปลานะครับมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะมีแห้วบ้างนะครับมีได้ตัวบ้างนะครับก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตามล่าตัวปลาค้าวอยู่นะครับ ก็ส่วนวันนี้ผมก็ยังหาตัวไม่เจอนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับรอติดตามชมคลิปต่อไปนะว่าผมจะหาตัวมันเจอไหมนะครับก็ อย่างที่บอกนะ <laughs> ไปในต้นคลิปนะครับ ก็แทบจะออกหมายทุกวันเลยนะครับแต่ว่าปลามันไม่กัดนะครับก็ปลาค้าวมันค่อนข้างที่จะกัดยากนะครับ ก็จะพยายามหาตัวนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อจะได้มีคลิปให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปจนจบ <laughs> นะครับ ก็ ถ้าคลิปเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดถูกใจนะครับหรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับถ้าผมรู้นะผมก็จะมาบอกนะถ้าไม่รู้ผมก็จะหาข้อมูลมาให้นะครับสำหรับ เทคนิคนะครับวิธีนะครับในการตกปลาค้าวนะครับ ก็แต่ละหมายนะครับแต่ละพื้นที่นะครับก็แตกต่างกันไปนะครับก็สำหรับแม่น้ำมูลนะครับสำหรับพื้นที่แถวนี้นะครับก็ ผมก็จะใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับก็เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆมือใหม่นะครับมือเก่านะครับก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็นำไปใช้งานได้นะครับส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลานะครับไปกับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับสวัสดีครับ